สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้นางเอกก็จะพามากินเนี่ยค่ะ ตำบักแตงแบบว่าแบบทำแบบลูกเต่าอะไรอย่างเงี้ย ฟานแบบลูกเต่า แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ปีกไก่ทอด อืม อืม แรดิชไซส์จิ๋วนะคะ ลูก นะไม่นี่น้อยหนึ่งน่ารักกรุบกริบ อืม อ่ะ กล้องมันไก่นะเนี่ย ไก่ไหมคะ อืม จำ อือหือ หิมะตกเมื่อคืนเนี่ย หัวขาด แบตก็สิเบิดไปเนี่ย อืมหิวข้าวฮะ ต้นอ่อนอะไรเนี่ย อืม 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 กลิ่นคล้ายๆแรแรดิชเลยค่ะ สีม่วงๆอืมแซ่บหินๆดี อืม น้องโซเฟียไปโรงเรียน ไปกีตาร์ เมื่อวานนี่ไปแล่นมา เออ สิบเอ็ดจุดเจ็ดกิโลเกือบสิบสองกิโลค่ะ วิ่งหนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาที burn ไป หกร้อยแปดสิบสองแคลแคลอรี่ แล้วก็มากิน หมูสามชั้นย่าง หมูสามชั้นย่างสิ้นนึ่งกับปลาเข้าไปแบบพันกิโลแคลอรี่ละ คือเบิ่งได้แหละพี่น้อง ถ้าไม่ออกกำลังกายจะขนาดไหนอะเป็นคนกินเก่งค่ะแต่ต้องต้องออกกำลังกาย สรุป หกร้อย แปดสิบสองแคลที่ burn ไป รับเข้ามาใหม่หมูสามชั้นจบการแสดงเลย <laughs> อืม ออกกำลังกายทีนึงวิ่งประมาณ สิบกว่ากิโลเลยนะพี่น้อง อืม เมื่อก่อนวิ่งไม่ไม่นะสามกิโลก็เมื่อยแล้ว แต่ทีนี้แบบวิ่งแบบ non-stop นะวิ่งแบบจ็อกกิ้งอย่าไปแล่นเร็ว เพิ่มสถิติใหม่เมื่อวานนี้เป็น เกือบสิบสองกิโลภายในหนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีเนาะ วิ่งวันเว้นวันค่ะ ก็บ่ได้เป็นคนอดอาหารบ่ได้หยังได้กินอย่างนี้แหละ กินเก่ง แต่ด้วยความที่เราออกกำลังกายด้วยมันก็เลยน้ำหนักน้ำหนักมันก็ลงค่ะ ไม่มียาตัวไหนวิเศษเท่ากับการออกกำลังกาย อย่าไปอดอาหารอย่าไปกินยาลดความอ้วน ถ้ากินยาลดความอ้วนนะ มันสิจ่อยแบบบ่งามจ่อยแบบเหี่ยวๆจ่อยบ่มีกล้ามเนื้อ พอจ่อยเสร็จ สมองถ้าเราหยุดกินสมองมันจะแบบสั่งการแบบเฮากินหนักกว่าเก่าอีกบัดนี้แต่เฮาหยุดกินยานะ ออกกำลังกายเนี่ยก็คือเป็น ยาวิเศษเลย คือผอมแบบมีกล้ามเนื้อ ไขมันมันออกไป มันก็สร้างกล้ามเนื้อมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่าเปล่งปลั่งเนาะ อืม อยากกินอะไรกิน ถ้าวิธีควบคุมมันอาหารน้ำน่ะ คือกินในปริมาณที่พอดีแล้วออกกำลังกายไปด้วยจะลงกว่านี้จะจ่อยคักกว่านี้ก็ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะผอมมากนะ ก็แค่น้ำหนักลงจากตอนที่อยู่ที่จีนน้ำหนัก ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า เกือบหกสิบนะแม่อืม ตอนนี้ก็เหลือห้าสิบสามห้าสิบสี่ สูงร้อยหกสิบเอ็ด มีเป็นพี่น้องทำมาว่าเฮ็ดจังใดคือน้ำหนักลงจังเนี่ย วิ่งนี่วิ่งทีนึงไปประมาณ โอ้ย บ่ต่ำกว่าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดกิโลนะ ต่อครั้งอืมณตอนนี้ก็มีกล้ามท้องนะ น่าจะเป็นแบบ เส้นสองเขาเรียกอะไรบ้าง ก็เนี่ย ถ้าเขาแบบเป็นคนที่วิ่งบ่อยๆอ่ะมันจะมีกล้ามท้องสองเส้นแบบ ตื่นในมื้อเช้ามา เห็นชัดเจนเลยกล้ามหน้าท้องนะแม่ อย่าสิไปอยากจ้อยทางลัดไปกินยาลดความอ้วนนะพี่น้องเอ้ย บอกไว้อะ อาหารเสริมทุกชนิด ไม่มียาตัวไหนดีเท่ากับการออกกำลังกาย เฟิร์มด้วยแล้วก็ผอม ผอมเร็วผอมจริงผอมไม่โยโย่ออกกำลังกายเหรอ มันอาจจะช้าหน่อยมันต้องใช้เวลาเนาะ แต่มันไม่โยโย่แน่นอน เป็นคนขาใหญ่หน้าใหญ่ เอวน้อย อืม กระเทียม อืม อืม มื้อเช้านี้ว่าสิไปแล่นนะหิมะมันตก ปวดขาพร้อมอืมมื้ออื่นยังไป มื้อเช้าท่องคำศัพท์ได้สี่สิบเจ็ดคำ <laughs> ก่อน ลูกผัวจะตื่น ตื่นตั้งแต่ตีสี่ทุกวัน ตื่นมาทำความสะอาด ตื่นมาท่อง คำศัพท์ เรียนรู้ สิ่งต่างๆนานา ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดนะ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัว เสร็จ ลูกก็ไปโรงเรียน ผัวก็ไปทำงาน ก็จะได้มีเวลาเป็นของเจ้าของ ชิลอยู่บ้านบัดนี้ ช่วงโรงเรียนยังบ่เปิดก็จั่งซี้ล่ะค่ะ บางทีก็ไปวิ่งแหน่ไป ออกกำลังกายจั่งซี้แหน่นะ โอ้ข้าวเหนียวก็แซ่บ มื้อนี้พากินข้าวเด้อ มันล้างเห็ดหยังกินวะ อืม คันมือใดหนึ่งข้าวเหนียวจังซี่ล่ะ สิกินเบิดมื้อเลยได้บาดเนี่ย กินก่อนค่อยลดทีหลังเนาะ โอ้ยอิ่มพี่น้อง ก็นะลูกน้อยๆนึงค่ะ ก็เก็บ ล้างเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ ก็มาโชว์มันแบบว่า อลังการนะ บ่ถิ่มเด้อบ่เคยถิ่มเด้อเนี่ย เก็บไปกินคาบต่อไปอ่ะ คันบ้านผักแบบหน่อยๆพอเจาะพอกินจ้ะ ถ้าเฮ็ดคลิปนะ ภาพออกมามันจะบ่งามเนาะ อืม ไปค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อรักษาสุขภาพกันเด้อช่วงนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love you all จุ๊บจุ๊บ